ทุกคนเคยสงสัยกันไหมครับ ว่าทำไมบางโรงงานถึงผลิตของได้จำนวนเยอะ แต่กลับไม่คุ้มค่ากับต้นทุนการผลิต ถ้าทุกคนสงสัย พวกผมจะรับหน้าที่เล่าให้ฟังในบทที่ สี่ ทฤษฎีการผลิตและการเพิ่มกำไรสูงสุด ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ
ทฤษฎีการผลิตคือแนวคิดที่บอกว่าผู้ผลิตใช้ทรัพยากรต่างๆ อย่างไรให้ได้ผลผลิตมากที่สุด พูดง่ายๆคือทำยังไงให้ได้ของมากที่สุดโดยใช้ให้น้อยที่สุดครับ
การผลิตนะครับจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยครับ ถ้าขาดสี่สิ่งนี้ หนึ่ง แรงงาน สอง ที่ดิน สาม ทุน สี่ ผู้ประกอบการ ฟังฟังก์ชันการผลิตนะครับ อธิบายเกี่ยวกับผลผลิตแล้วก็ปัจจัยการผลิตนะครับ แบ่งได้ สาม รูปแบบ ที พี ผลผลิตรวม เอ พี เฉลี่ย เอ็ม พี เพิ่มเติมครับผม
ในช่วงแรกเพิ่มแรงงานเยอะก็จะทำให้ผลผลิตเนี่ยเพิ่มขึ้นไวขึ้นเร็วขึ้น แต่ถ้าหากเราเพิ่มมากเกินไปทั้งๆที่ทรัพยากรเนี่ยยังเท่าเดิมอยู่ ก็จะทำให้ผลผลิตเนี่ยผลิตช้าลงและอาจจะลดลงได้ นี่แหละค่ะกฎของผลตอบแทนที่ลดลง
ผู้ผลิตทุกคนควรเข้าใจคำว่าต้นทุนและรายได้ ในส่วนของต้นทุนคงที่หมายถึงค่าใช้จ่ายที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลง เช่น ค่าเช่า หรือค่าดอกเบี้ย ต่อมาในส่วนของต้นทุนผันแปร ได้แก่ค่าแรงและค่าวัตถุดิบ สุดท้าย รายได้รวม คือ ราคาสินค้าคูณด้วยจำนวนสินค้าที่ขายได้ค่ะ
และคำตอบของคำถามที่ว่า ผลิตเท่าไหร่ถึงจะคุ้มที่สุด อยู่ที่จุดที่ เอ็ม อาร์ เท่ากับ เอ็ม ซี ถ้า เอ็ม อาร์ มากกว่า เอ็ม ซี ยังผลิตเพิ่มได้อีก แต่ถ้า เอ็ม อาร์ น้อยกว่า เอ็ม ซี หยุดก่อนเพราะมันไม่คุ้มละ
ต่อมานะคะสิ่งที่ผลักดันให้ผู้ผลิตก้าวไปข้างหน้าได้ มีทั้งกำไรส่วนแบ่งแล้วก็การตอบสนองของลูกค้าค่ะ เพราะธุรกิจไม่ได้ขับเคลื่อนแค่เครื่องจักรอย่างเดียว แต่ยังขับเคลื่อนด้วยแรงจูงใจอีกด้วยค่ะ
และอย่างที่ทุกคนได้ฟังไปนะครับผมผมขอสรุปให้ฟังอีกรอบหนึ่งเลยว่าทฤษฎีการผลิตนะครับ คือการใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุด เข้าใจต้นทุน รู้รายได้ และสามารถหาจุดสูงสุดของกำไรได้นะครับผมและนั่นก็คือหัวใจของผู้ผลิตยุคใหม่เลยนะครับผม และสุดท้ายนะครับ ไม่ว่าม้าจะเร็วแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลานะครับ เพราะว่าลาเธอได้สักที ลาก่อนให้เธอโชคดี โอเคครับ ขอบคุณครับ